สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็เข้ามาเล่นในเซิร์ฟทดลอง แต่ทีนี้ผมก็ลองใช้หุ่นจำลอง ต้องบอกว่าจำลอง ID ตัวเองจากหุ่นที่ตัวเองมี แต่ว่ามาติดตั้งอาวุธใหม่ให้เขาไปก็อย่างเช่น Hades ที่ผมมีอยู่ แล้วก็โลกิ แล้วก็ฮาชิ แล้วก็ฮอก แล้วก็สกอร์เปียนก็อันนี้จะเป็นหุ่นที่ผมมีอยู่ใน ID แล้วก็จะหยิบมาเล่นอยู่บ่อยๆ รวมทั้งเจ้ากระทิง ก็เดี๋ยวลองดูครับว่า จำลองหุ่นจาก ID ตัวเองมาลองเล่นดูในเซิร์ฟทดลอง แต่ว่าติดตั้งปืนใหม่เข้าไป ดูว่าลองเล่นแล้วจะเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวลองดูในเกมนะครับ จะรอดหรือไม่รอดครับเข้ามาในเกมก็จะเป็นสนามใหม่ ไม่รู้ว่าอันนี้เขาตัวแรกเราก็เอาฮาเดสก่อนเลยนี่ แล้วก็โดนเอาตัวนี้แล้วกันหน้าตาสวยดี ไปครับ อันนี้เป็นโหมดอะไรเนี่ย น่าจะเป็น ไม่ใช่ยึดเสานะ น่าจะเป็นเดธแมทเนาะ เพื่อนไปไหนหมด ดูเพื่อนก่อนผมไปเข้ากับเพื่อนดีกว่า เดินตัวเดียวเหงาเปลี่ยวใจ เอาแล้ว ได้ระยะเว้ยตกไปไม่ได้สินี่เขาหายตัวไปยิงข้างหลังใช่ไหมเนี่ย เพื่อนเราเนี่ย เปิดเกาะอยู่ ปล่อยไปก่อน เดี๋ยวก็ปิดเกาะ เราก็เปิดบ้าง นี่ถ้าเกาะเขานานจัง เอาแล้ว ปึ้มอยู่บนที่สูงเหรอปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อน เดี๋ยวเราดูตัวล่าง นี่ไง ยิงข้างหลัง โอเค ดับเบิล เปิดเกาะแล้วค่อยยิงว้า reload ช้าจัง ใครโดดข้ามหัวไปเนี่ย มาแล้วมาแล้ว ปืนอันนี้ไม่ดีเลย ลองเล่นดูครับปืนอันนี้ไม่โอเค เขาเหมือนกับว่าอะไรนะ reload 3 วิแต่ทีนี้เขายิงเป็นชุดๆโอเคทดลองแล้ว ไม่ work ไม่ work หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน โอ้ยโดนล็อกขาโดนล็อกขาตาย เอาละ แมงป่อง ตอนนี้ก็8-7ทำ damage กันน่าดู8-8นี่ตอนนี้เพื่อนหายไปไหนหมดอะ เหลืออยู่แค่นี้เองเหรอ9-9ครับตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เจอตัวแล้ว บึ้ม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 แล้วเราก็กลับไม่ทันอ้าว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  กดกลับไม่ทันมัวแต่ไปไล่ยิงเขาโถเอ้ย สกอร์เปียนเรา เข้าแบบนี้ได้ยังไง เห็นพลังชีวิตเขาเหลือนิดเดียวไง นิดเดียวเอง เติมเลือดให้หน่อย เติมเลือดให้หน่อย เดี๋ยวลองตัวนี้ดูบ้างครับ ติดตั้งอาวุธ ฮาเดสตัวนั้นติดตั้งอาวุธเบา2กระบอกนั้นไม่โอเค ตอนนี้เพื่อนเหลือน้อยลงนะ ระยะ600ยิงโดนไหมเนี่ย ไหนลองไททันดูบ้างสิ ไหนๆก็ติดตั้งปืนใหม่มาแล้วเป็นยังไง ปืนใช้ดีครับ แต่ว่าปืนชนิดนี้ต้องใช้ 1,000 เหรียญ 1,000 เหรียญไททัน เพื่อนเราตัวน้อยอ่ะ เอาไงดีอะทีเนี้ย4 ต่อ 6 4 ต่อ 5 แล้ว เอาแล้วเราได้ตัวนี้อีกหนึ่ง 22-18 เอาละ 23-18 แล้ว เหลืออีก1 นาที เอา เพื่อนอย่าบวกมากนะ เกมนี้ยังไงเราชนะแน่นอน 23-18 เข้าระยะ หาระยะเป้าหมายเจอแล้ว นี่แหละ อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง อีกหนึ่งคิว โอ้โหเขาเปลี่ยน มันล็อกเป้าไม่ได้ มันล็อกเป้าไม่ได้ ล็อกเป้าไม่ได้ ทำไงดีอะทีเนี้ย เหลือโลกิเหรอ นี่ถ้าเราไม่ตายเราก็ ชนะแล้วสิ 22นี่ 22-25 เพื่อน 3 ตัวเขาโดนลุม เราวิ่งหนีเราก็ชนะแล้วเนี่ย เราอย่าไปสู้กับเขา อ้าวอ้าวใครมาบินผ่านหัว อ้าวไม่ใช่นี่นะ 26-23 27แล้วอ้าว ตัวก็น้อยฝ่าด้วยนะ 3-5 4-5 3-5 เกมนี้วิ่งหนีก็ชนะแล้ว โอเคครับเพื่อนๆ ก็ในเซิร์ฟทดลองก็เล่นสนุกดีครับ ได้ลองปืนใหม่ๆ มันก็เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งตรงที่ว่าถ้าเราจะซื้อปืนอะไรหรือผลิตปืนอะไร ก็จะได้ตัดสินใจถูกครับ ทำ damage ได้ในเป็นอันดับ 3ก็ไม่ธรรมดานะอันดับ 3 แต่ว่าเรา kill ไปได้กี่ตัวเนี่ย kill ไปได้ 3 ตัวเอง 3 ใน 27 ของทีม โอเคครับ ก็คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องผมไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ